เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณชุอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วคือไปติดต่อไปดูไปอะไรเงี้ยดีแล้ว
ครับ อ๋อ
อันเนี้ยจะยังไงก็ได้เป็นของเราดีค่ะที่เนี่ยดีอยู่แล้วร่มเย็น
อืม
อยู่ร่มเย็น
นะคะ
นะครับยังไงขอให้โชคดีถ้าเกิดว่าได้ที่
ค่ะ
ใช่
แปลงนี้เรียบร้อยแล้วโทรกลับมาคุยกันนะครับ
ค่ะขอบ ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
มากค่ะ
ค่ะ
ครับโอ้ยสายแรกน่ารักมาก
ต้องอย่างนี้ถูกต้อง
ใช่ต้องถามเลยว่าอาจารย์ที่เนี่ยหนูจะยังไงอะไรอย่างนี้ถูกป่ะบางคนบอกอาจารย์จะซื้อที่อ่ะแค่นี้ตีนะ
อย่างนี้ ถูก แล้วเกิดมี5อย่างเนี่ย 5 ที่
เออตีนะอย่างนี้ตีนะครับ
ใช่
ต้องถามเลยนะครับอ่ะอีกหนึ่งสายมาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าคุณอะไรครับ
ค่ะ
วิไลพรค่ะ
คุณวิไลพรจังหวัดอะไรเอ่ย
สงขลาค่ะ
โอ้
สงขลาอ๋อสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ จะถามเรื่องการเงินค่ะอาจารย์
ว่าช่วงนี้
จ้ะ
การเงินช่วงนี้เป็นไงใช่จะมีเงินใช้ติดมือไหม
จะดีไหม โอเค
<laughs> ที่จะรายจ่าย
อ๋อรายจ่ายเยอะไหมสงสัยช่วงนี้หนึ่งครับ
นะอ่ะ โอเค 1นะคะไดเมเชียนค่ะ
สองครับ
2ตาเยียว
สามครับ
3ไหมทอง
และสุดท้ายฮะอาจารย์
อ๋อสุดท้ายไพไรเขาบอกว่าอย่างนี้ช่วงนี้อย่างน้อยก็ต้องเดือน2เดือนเนี้ย
ครับ
เขาบอกว่าต้องใช้บุญเก่าเงินเก่าไปก่อน
อ๋อ
อืม
ไม่รู้แหละเงินเก่าบุญเก่าอาจจะสมมุติว่าเรามีกิจการสมมุติเรามีกิจการเราก็ต้องเก็บอย่าง
<laughs> ครับ
ค่ะ
นั้นไปก่อน
อืมอืม
หรือเอาเงินเก่าเผลอๆถอนเงินเก่ามาใช้ด้วยซ้
อ๋อ
อ๋อ
ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินยังไงหมุนได้แต่เข้าใหม่เนี่ยไม่ขึ้น
ครับ
ไม่ขึ้น
อืม
เข้าใหม่มันไม่ขึ้นมันไม่โผล่แต่ว่า
อ๋อแต่ว่าแต่ไม่ขาดมือใช่ไหมอาจารย์
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด
อ๋อ
แต่ต้องระวังการจ่ายออกทีละก้อนใหญ่ๆเพราะในนี้ในดวงเขาบอกว่า
แล้วจะ อ๋อ
มีก้อนใหญ่เลยใช่ไหมอาจารย์
จ่ายทีละหนักหนัก
แล้วอาจารย์แล้วเหมือนเราเออเงินนี้คือเนี่ยมันจะไม่มีก้อนใหม่เข้ามาเมื่อไหร่เลยอ่ะ
อ๋อ
อ๋อไม่มีค่ะยังไม่มีอย่างน้อย 2 เดือนเนี่ยยังไม่
ตอนนี้ยังไม่เห็น
2 เดือนไม่มีเลย
เห็น ใช
อืมนะค่รับอ่ะเป็นกำลัง
นะ
ค่ะ
ใจให้นะครับ
ค่ะ
โชคดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออถ้าอย่างนี้เรื่องของการเงินนี่เลยคุณวิไลพร
อยู่นะไคเลย
อยู่นาไคที่ผมแนะนำเลยนะครับคุณวิไลพร
มันจะได้ฟุกเข้ามาบ้าง
โทรเข้าไปเดี๋ยวโทรเข้าไปในเบอร์ call center ได้เลย
สั่งเลยนะคะ
นะครับเอาไปใส่ไว้ที่อาจารย์บอกใส่ไว้ที่มือขวาเนี่ยรับรองเลย
มือขวาเพราะเราถนัดมือขวาเนาะเก็บเงิน
นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอาจารย์บอกว่ายังไม่มีอะไรเข้ามาลองดู
ลองดู
นะครับลองใช้ดูแล้วถ้าเกิดว่าได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยสั่งซื้อไปแล้วแล้วลองใช้ดูโทรเข้ามาคุยกันนะฮะ
ใช่ถูกต้อง ซึ่งอาจารย์มั่นใจเลยว่ารายการช่องโชคดีชาแนลเนี่ยแฟนรายการช่องอื่นตามมาดูเยอะ
นะครับ
ค่ะ
เบอร์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโทรเข้ามาได้คุณวิไลพรโทรจดเลยแล้วโทรเลยบอกว่าอยากได้ยูนาไคจะไปช่วยในเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภได้ด้วย
บอกเขาเลยยูนาไคใบไม้จดไว้เลยนะคะ
นะครับนะฮะอีกหนึ่งสายมาแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อนิดค่ะ
คุณนิด
คุณนิดจังหวัดอะไรเอ่ย
นครปฐมค่ะ
โอ้ฝนตกไหมเอ่ยวันนี้
เชิญค่ะ
อยากรู้เรื่องโชคลาภว่าจะมีโชคกับเขาไหม
มีโชคไหมมะ
งวดนี้นะงวดนี้นะ
ค่ะค่ะวันนี้ค่ะ
โอเคนะ
เอาวันที่หนึ่งเลยนะ
โอเค1นะคะซันสโตน
ครับ สองครับ
2นะคะไพไรท์
สามครับอาจารย์
3บลัดสโตน
และสุดท้ายครับ
โอ้โห
เป็นไงฮะ
โกเมนนะคะเขาบอกว่าทั้งงวดนี้ยัง
ครับ
นะคะยังเลยนี่จะมีก้อนโตก้อนใหญ่ดีๆเนี่ยนะฮะมีนาเมษา
อีก2 เดือน
เพราะฉะนั้นงวดที่มันออกกุมภาหรือมีคำว่ากุมภาต่อท้ายเนี่ยยังไม่ใช่
<laughs> งั้นแสดงว่าซื้อได้แต่นิดนึง
ถ้าอยากซื้อตามใจนิดนึงแต่ว่า ยังไม่ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ มีนาเมษานะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณนิด ถ้าสนใจนะฮะนี่ยูนาไคเหมือนกัน
อยากให้ลองดูเพราะว่ามีอยู่ช่องหนึ่งอาจารย์ไปจับปรากฏว่า
ครับ ครับ
มีท่านหนึ่งเสียไปตั้งครึ่งแสนมา2
ฮะ
ปี
โอ้
แกก็เอาละลงทุนแค่หลักพัน
อืม
ลงทุนไปปรากฏพอไปปุ๊บแกถูกเหยียบหมื่น
อืม
ในงวดแรกที่ได้รับไปใช้เลย
ครับคุ้มนะอาจารย์นะ
คุ้มเลยใช่
เอาเป็นว่าคุณนิดลองดูนะครับโทรเข้ามายูนาไคนะฮะ ลองดูนะครับ เอ้ยวันนี้ผมเป็นอะไรฮะอาจารย์
นะนิดหนึ่ง
นั่นน่ะสิฮะ02ครับ9600578แล้วก็029600579นะครับอีกหนึ่งสายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ค่ะคุณเดย์ค่ะ
จ้าอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
อยู่กรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ครับผมเชิญครับหนึ่งคำถามครับ
ค่ะ อยากจะทราบว่า จะได้งานไหมคะพอดีไป
จะได้
อ๋อ
สมัครงานนะคะแล้วก็
โอ
อ๋อ
จะได้เดินหน้าไหม
สมัครไว้กี่ที่คะ
อ๋อ
เอสองไล่ที่นะคะ
หลายที่
หลายที่โอเคจะได้กับเขาบ้างไหมเนาะหนึ่งในนั้นนะคะ
โอเคนะ หนึ่งครับอาจารย์
หนึ่งนะคะไทเกอร์ไอออนค่ะ
สองครับ
สองนะอาเกต
สามครับ
สามบรัสโตน
และสุดท้ายครับ
อัมพันธ์เขาบอกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยหลายๆเนี่ยเขาบอกว่าจะได้อย่างน้อยสองที่
สองที่เลยเหรออาจารย์
แต่ให้เลือกเอาที่ที่จำนวนเงินเนี่ยมากที่สุด
อ๋อ
จะให้ไม่เท่ากัน
แล้วอัน อ๋อค่ะ
ครับผม
นะคะอย่างนั้นดูเหมือนเป็นต่างชาติเนาะ
อือหือ
ใช่ค่ะ
เป็นขอโทษค่ะเป็นลูกครึ่งอะไรเอ่ย
ลูกครึ่งฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อต้องตอนนี้ก็ต้องวงซัวแล้วเนาะเพราะมันตอนเย็นแล้วอะใช่ไหมคะ
ฝรั่งเศส <laughs>
ค่ะ
<laughs> นะคะ
ครับผม เอาเป็นว่าลองดูนะฮะอาจารย์บอกว่าจะได้อย่างน้อยสองที่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลือกเอาเรื่องของเงินนะว่าที่ไหนให้เยอะกว่าก็ไปแล้วกัน
ใช่ นะแล้วก็ SMS คนเข้ามา
อ่ะอันนี้อาจารย์คะเดี๋ยวประมาณอาทิตย์นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเขาบอกเร็วๆนี้เร็วๆนี้เลยค่ะเร็วๆนี้
อือหือ
ค่ะ
นะคะยังไงก็โชคดีแล้วก็ส่ง
ค่ะ ค่ะ
SMS เข้ามาถามได้เพิ่มเติมนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
สวัส
นะคะอาจารย์
ค่ะเมสซี่
ครับ
สวยจังเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเมสซี่
ครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมอาจารย์
ใช่ merci beaucoup แปลว่าขอบคุณมากมาก
อืม อ๋อนะครับโอ้
เรียนมาเหมือนกันต้องอ่านหนังสือนี้
ได้ความรู้ เล่มนี้เลยนะฮะ
เล่มนี้มีบอกว่าเรียนอะไรมา
ครับมาอีกหนึ่งสายครับสวัสดีครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยทีมงานน่ารักจริงๆเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
เอค่ะสมุทรปราการค่ะ
คุณเอยุจัง
น่ารักอ้าวเชิญค่ะ
สมุทรปราการเชิญครับ
ตอนนี้ทำงานประจำอยู่อยากจะเปลี่ยนงานนะคะไม่ทราบว่าปีนี้จะได้เปลี่ยนไหมหรือว่าจะ
โอเค
อ๋อ
ไปทำธุรกิจอะไรดีส่วนตัว
อ๋อ
อ่ะได้เปลี่ยนไหมเรามีในใจบ้างไหมคะว่าเราอยากทำอะไรนึกไว้
ครับ
นะ
ยังไม่มีอะไรในใจเลยค่ะ
อ่ะงั้นก็ถามคำถามแรกก่อนว่าจะได้เปลี่ยนไหมเนาะโอเคซิทรินค่ะ
อ่ะ หนึ่งครับอาจารย์ สองครับ
2 Rattlesnake Jasper
สามครับ
3 Amethyst
และสุดท้ายฮะอาจารย์
อุ้ยโยอ่ะหยิบจำได้
จำได้นะผมเห็นเหมือนกันนะโอเค
โทพาส เห็นอะโทพาสอ่ะ
เป็นไงฮะอาจารย์
นะเขาบอกได้เปลี่ยนนะคะได้เปลี่ยนอยู่2ช่วงช่วงแรกคือมีนาเมษา
ครับ ครับผม
นะคะเป็นงานใหม่ที่แปลกเลยเป็นงานใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์แต่ถ้ามีนาเมษาเกิดเราแบบยังไม่มั่นใจกลัวก็ต้องปลายปีเลย
โอ้ ก็ใกล้แล้วนะ บางทียังไม่อยากเปลี่ยนนะอาจารย์
นะคะได้2ช่วงแล้วก็ถ้าเกิดอยากถามเพิ่มเติม SMS มาเลยค่ะ
นะครับ
วันเดือนปีเกิดมาเลยว่าอย่างเนี้ยหนูเกิดวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยเหมาะกับอาชีพอะไรนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณเอกครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
อยากจะให้ทุกสายที่โทรเข้ามาได้หนึ่งคำถามเหตุผลเพราะสายแน่นแต่คุณสามารถ
เออ ไทแนนใช่ครับ
SMS เข้ามาถามต่อได้อีกเหมือนอย่างคุณเอ๋อย่างเงี้ย
อืม ใช่แบบคุณเอ๋คุณเดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าอยากจะรู้ว่าอย่างคุณเดเนี่ยจะทราบรายละเอียดชัดเจนว่า
ได้เลย ใช่
งานน่าจะเป็นแนวไหนเผื่อจะได้แบบว่าตัดสินใจได้เพิ่มอีก
หรือเอาง่ายๆเลยเนี่ยเช็ค Chironumerology เนี่ยว่าฉันเนี่ยเหมาะกับอาชีพอะไรมากที่สุด
อ๋อเลขวิญญาณดูได้เลยนะอาจารย์
ได้เลยอย่างน้อยเนี่ยอย่างขายลูกชิ้นอยู่สมมติวันนี้ขายลูกชิ้นอยู่แต่พอเช็คบอกโอ๊ยอันนี้ต้องไปทำเป็นแนวแบบเก็บเงินเก็บทอง
ครับ อือหือ
อ่ะอย่างเงี้ยจากตรงนี้ก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นจะดีกว่า
เห็นไหมฮะเลขวิญญาณเนี่ยสามารถจะดูได้จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นเลขประจำตัวของเราเองเพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะฮะคุณผู้ชม
ไม่เปลี่ยน ค่ะ
SMS เข้ามานะครับอ่ะอีกหนึ่งสายครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อไรพรค่ะ
วิไลพรโอ
โอ้เก่งมากเลยฮะคุณวิไลพ้รอีกหนึ่งเชิญครับ
เชิญค่ะ
<laughs> จะถามเรื่องบ้านนะคะอาจารย์
เชิญค่ะ ว่า
บ้านเลขที่นี้ที่อยู่มันดีไหมอ่ะบ้าน
บ้าน
ดีไหมอ่ะ
เลขที่อะไรจ๊ะ
บอกเลยจ้ะ
บ้านเลขที่351ค่ะ
351 มีทับไหม
351
ค่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อยู่มานานแล้วยังเนี่ยค่ะเป็นบ้านของใครมาก่อนไหมเป็น
ก็คือ เป็นบ้านของแฟนไงอาจารย์นา
อ๋อบ้านแฟนแล้วเรามาอยู่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
บ้านนี้เขาบอกบ้านเก่าเจ้าที่แรงดีแต่ให้คุณไม่ได้ให้โทษกับเราแต่เขาบอกต้องหมั่นเขาเรียกอะไรก็เจ้าคนที่อยู่บ้านนี้ต้องหมั่นทำบุญ
ครับ อือหือ ครับ
นะคะทำบุญบ้านหรืออย่างน้อยก็สวดมนต์บ่อยๆเพราะเขาบอกบ้านหลังนี้เนี่ยให้คุณแต่ต้องทำอย่างนี้
อ๋อ
ครับ
หรืออย่างน้อยๆถ้าเราไม่สวดก็เปิดเพลงธรรมะไป
อ๋อ
อ๋อ
ให้ดังๆในบ้านอ่ะให้มันเหมือนแทนที่จะเปิดเพลงวัยรุ่นก็เปิดเป็นธรร
อ๋อ
<laughs> เป็นบทสวดไป
มะไป อย่างน้อยก็
นะครับ
อ๋อ
ช่วยผ่อนแรงเรานะคะดีค่ะบ้านหลังนี้ดี
อ๋อ
นะคะค่ะ
ค่ะ วันก่อนอาจารย์นาดูให้ที่ว่าให้ตั้งศาลพระภูมิไง
อ๋อแล้วตกลงหาเลิกได้ยังหาเลิก
ตอนนี้ตั้งแล้ว เนี่ย
ครับ
ได้ยัง
ค่ะตั้งแล้วตั้ง
อ๋อตั้งแล้วฮะอาจารย์
วันเสาร์วันเด็กวันก่อน
โอ้ยดีโชคดีดีใจด้วยค่ะก็ยังกลัวอยู่เลย
<laughs> ถ้าทำตามอาจารย์นาว่า
ครับ อืม
งั้นติดตามชมเราตลอดนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยังห่วงเลยยังนึกอยู่ในใจโหยป่านนี้เธอไปตั้งหรือยังเนี่ยวันนั้นดูไม่น่าจะได้ตั้งเลย
<laughs> อืมโอ้แล้วก็ ถือว่าโทรเก่งนะอาจารย์นะ
มาก
นะครับตอนนี้น่าจะได้อีกสักหนึ่งสายนะครับ02ครับ960 0578แล้วก็02 960 0579ทีมงานบอกไม่ได้แล้ว
สงสัยจะไปเคารพธงชาติก่อน
ขอลงชาติก่อนเดี๋ยวเบรกหน้านะฮะคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะฮะ
ค่ะ เออ
อยากจะให้ส่ง SMS เข้ามาเยอะๆนะครับที่ 4689109 วันเดือนปีเกิดเลขที่เกิดรวมถึงชื่อของคุณผู้ชมด้วยถ้าเกิดว่าจะให้ดูเลขที่บ้านเลขทะเบียนบ้าน
ยังได้อยู่ ใช่
ส่งกันเข้ามา
ส่งมาเลย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถเนี่ยนะฮะอยากให้ส่งสีมาด้วยที่อาจารย์บอก
สีเออใช่
จะรู้ว่าถูกโฉลกกับเราหรือเปล่า
วันหลังจะได้ซื้อไม่ซื้อ
นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะโทรมาคุยกันสดๆหน้าใหม่ 029600578ถึง9นะครับก็โทรเข้ามาเดี๋ยวช่วงหน้าแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราไปเคารพธงชาติก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับรัตนมณีอียิปต์มนตราครับ
นะคะ ได้เลยเชิญค่ะ ค่ะ